สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมนะคะ ก่อนนอนคืนนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะดูว่าเป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไป ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นนะคะ สามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ ฉันรู้ว่าความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องเอาตัวรอดนะ เพราะไม่งั้นเนี่ยเราจะ สื่อสารกันไม่เข้าใจ หรือถ้ามันมีเรื่องร้ายอะไรเข้ามาเนี่ยเราจะไปกันไม่ไหว ถ้าเราไม่พากันพยุงเอาตัวรอดจากความสัมพันธ์ที่มันมีบุคคลที่ไม่หวังดี บุคคลที่เข้ามาแทรกแซงความสัมพันธ์ทำให้ความสัมพันธ์ของเรามีปัญหาเนี่ย มันต้องพังแน่ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะพยุงไปได้เราเองต้องช่วยกันเอาตัวรอดจากความสัมพันธ์นี้ อย่าเชื่ออะไรง่ายเกินไป อย่าเชื่อใครมากเกินไป ให้เราสื่อสารกันให้ดี และความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันจะไปด้วยกันได้ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย เราเองก็ต้องเชื่อใจซึ่งกันและกัน เราเองก็ต้องเชื่อใจซึ่งกันและกัน แล้วก็ต้องหาข้อมูลความสัมพันธ์ให้ดี แล้วก็ต้องมั่นใจ ในกันและกัน อะไรที่ได้ยินอะไรที่รู้มา เราต้องถามกันก่อน เราต้องหาข้อมูลก่อนว่าจริงไหม ไม่งั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นเรื่องที่น่าเสียใจทันทีเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากไปด้วยกันยาวๆ เราต้องร่วมมือกัน ผ่านบังวนผ่านกับดัก ของบุคคลเหล่านั้นเนี่ยไปให้ได้ เราต้องตรวจสอบให้ดีว่าข้อมูลนั้นมันเป็นจริงหรือมันเป็นเท็จ มันใช่ไหม เพราะถ้าเราผ่านตรงนั้นไปไม่ได้เนี่ย ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันต้องพังแน่นอน ฉันเองเนี่ยก็ไม่อยากให้เราเนี่ยเข้าใจผิดกัน มีอะไรเราก็ต้องพูดเราก็ต้องคุยกัน แล้วก็ถ้าไม่เข้าใจกันต้องรีบง้อเลยนะ ต้องรีบเกลี่ยเพื่อให้ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยไปด้วยกันได้ ฉันไม่อยากให้ความรักความสัมพันธ์ของเรามันพัง เพราะผู้คนอื่น เราก็ไม่อยากให้พังเพราะความไม่เข้าใจ เราต้องชัดเจนในความสัมพันธ์แล้วก็ชัดเจนว่าจะพยุงกันไปจริงๆ อย่าให้อะไรมาทำให้ความสัมพันธ์ของเราพัง เราต้องเฉลิมฉลองไปด้วยกันและฝ่าฟันไปด้วยกัน ไม่ว่าจะอุปสรรคคืออะไรก็ตาม ฉันหวังว่าเธอเองก็จะสู้ไปกับฉัน เราจะสู้ไปด้วยกันเพื่อความรักของเรา อันนี้ฉันคาดหวังจริงๆนะ หวังว่าเราจะมีความสุขด้วยกัน นี่คือข้อความนะคะ ก่อนนอนที่เขาฝากมาบอกคุณธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกวันพุธนะคะ วันจันทร์นะคะ วันศุกร์ธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะวัน มีวันพุธนะคะ วันพฤหัสด้วยนะคะ ประมาณนี้ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมคุณสามารถทักเจ้าคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ บ๊ายบาย